มีแผนค่ะที่จะไปแกล้งเบียร์ค่ะทุกคน ปางเลยไปสั่งชุดคอสเพย์มา ชุดคอสเพย์พยาบาลนะคะ
ไม่แต่งตัวอะไร
อ้าว
ทีไม่เคยเห็นแต่ง เอาฉีดยา
ฉีดยา
อืม
นี่มาอยู่นี่ สวัสดีค่ะทุกคนและนี่คือช่อง MODEL STORY Channel นะคะ วันนี้นะคะอยู่กับปางนะคะ ปางมาเปิดคลิปคนเดียวเลย เพราะว่าปางนะคะมีแผนค่ะที่จะไปแกล้งเบียร์ค่ะทุกคน คืออยากจะเล่าให้ฟังก่อนเลยนะคะ คือว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยเบียร์ได้ไปซื้อแผ่นเกม Play 4 มาใหม่นะคะ แล้วนางก็แบบว่าโอ้โห วันนี้วันหยุดนะคะ แทนที่จะอยู่กับเราใช้เวลากับเรานะคะ แต่เล่นเกมทั้งวี่ทั้งวันเลยค่ะ วันนี้ไม่สนใจเลยนะคะ เป็นสักพักแล้วแหละที่เบียร์แบบว่าโอ้โหไม่ค่อยจะสนใจเราเลย ไม่ค่อยมีเวลาให้เราเลย วันนี้นะคะ ปางเลยไปสั่งชุดคอสเพย์มา ชุดคอสเพย์พยาบาลนะคะ คือเตรียมไว้แล้วล่ะอะแล้ววันนี้นะคะ ปางจะใส่ชุดคอสเพย์เป็นพยาบาลนะคะ ไปยั่วยวนคุณสามีนะคะ ให้มาสนใจเราบ้าง เดี๋ยวเราไปดูอาการของเบียร์ว่าเมื่อเห็นปางใส่ชุดสวยๆคอสเพย์เป็นพยาบาลแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปางด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะทุกคนยาฮู ทะแดนเสร็จแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ปางก็ได้แปลงร่างเป็นคอสเพย์พยาบาลแล้วนะคะทุกคนดูนะคะ นี่ ใส่ชุดยั่วยวนขนาดนี้แล้วนะคะ จะเล่นเกมได้อยู่ไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะทุกคน ไหนลูก อะไร นี่เหรอ
อะไรจะเล่นเกม
จะทำความสะอาดบ้าน เนี่ยฝุ่นมันเยอะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
แต่งชุดไหน
แต่งชุดพยาบาลไงแต่งชุดพยาบาลทำความสะอาดบ้านไม่เคยเห็นเหรอ งั้นก็ดูซะ
ไม่ทำอะไรตอนนี้จะเล่นเกม
ก็ตรงนี้ฝุ่นมันเยอะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ฝุ่นมันเยอะ
อ้าวบัง ไม่แต่งตัวอะไร
อ้าวชุดพยาบาล
ทุกทีไม่เคยเห็นแต่ง
อ้าวก็วันนี้ว่างวันนี้อยากสวย
อารมณ์ไหนก็ไม่รู้
<laughs> อยากสวยมีอะไรปะล่ะ
ฝุ่นมันฟุ้งเนี่ยโอ้ ตั้งนานไม่เล่นมาทำมาว่า พอเล่นเกมแล้วมาทำ
ก็อยากทำ ก็ตอนนี้มันว่างไง
อ้าว
เอาอะไรล่ะก็เล่นแต่เกมเนาะ ลุกไม่นั่งตรงอื่นเลย
แล้ว
เอ้ยฝุ่นเยอะนะเนี่ย ฝุ่นเยอะจริงๆเลย ไอ้จามอน จามอนมันนอนนิ่งๆเนี่ย นอนนิ่งๆมา มันนอนนิ่งๆนะ เดี๋ยวม่อนดูพ่อเล่นเกมดิ ม่อนดูพ่อเล่นเกมหน่อย มันดูพ่อเล่นเกมหน่อย จึ๊ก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  จึ๊ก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  มาเล่นเกมด้วยนะ เอาแล้วโมเดลป่วน เดี๋ยวมาดิ มอน
แต่งตัวอะไร ซื้อมาใหม่บนกลางชน
อ้าวสวยจะตายดูสิเห็นไหม หิวข้าวแล้วพาไปกินข้าวเลยเร็ว หิวข้าวแล้ว
อะไร
หิวข้าว
ไปพาขึ้น เดี๋ยวพาขึ้นไปกินบนห้อง
กินอะไรบนห้องไปกินที่ร้านข้าว เดี๋ยวออกไปซื้อข้าวมากินก็ได้ ซื้อข้าวมากินก็ได้
โอ้ยอย่าเล่นเกมเล่นเกมก่อน
ก็มันหิวข้าวแล้ว ลูก นอนตรงนี้นะคะ นอนตรงนี้ใกล้ๆป้อ ขนม่อนเยอะนะเนี่ย
อะไรเนี่ยแต่งอะไรเนี่ย
ฮะ ชุดพยาบาล
ไป
ชุด
ลองเล่นเกมแล้วไปเถอะ
ฮะ
ไปพาไปดูอะไรในห้อง
ไปดูอะไร
พาไปดูแม่พาไปดูหมาในห้อง
ดูหมานี่หมาก็อยู่นี่ นี่หมาอยู่นี่ มองอะไร นี่ไงหมาก็อยู่นี่ไง ไปกินข้าวกันเถอะเลิกเล่นเกมได้แล้ว
ลองกินอะไรไปเถอะไป
ไปไหน
ไปไป
มีลูกอยู่ ลูกยังไม่หลับเลย
ไม่รู้ไงชอบพยาบาล
ชอบจริงเหรอ ชอบจริงอ่ะชอบก็เลิกเล่นเกมดิ
ไป
ไปไหน กินข้าวใช่ปะ
พาไปฉีดยา
ฉีดยาไม่เอากลัวเข็ม
ไม่เจ็บหรอก
ไปกินข้าวกันเร็วหิวข้าวแล้ว เดี๋ยว
กินข้าวอะไร
เอาเร็วเร็วเล่นเกมก่อนสิ เดี๋ยวพาไปกินข้าว
ไป ไป
ไปไหน
ไปนะ
ไปไหน เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปไหนลูกอยู่นี่จะไปได้ไง
พาไปฉีดยา
ฉีดยาไม่เอากลัวเข็ม
ไปแล้ว ไปแล้ว
ไม่เอาเมียปังทำคลิปแกล้ง
แล้วแต่เอ้าไหนอะก็
นี่ไงเนี่ย ไปใต้ความผื่นนะคะทุกคนดูไม่อยากสนใจเราเห็นไหม เห็นกล้องยัง อะไร จะทำอะไรโคตรผื่นอะ
ไปปิดกล้องไปกล้องแล้ว
ปิดกล้องอะไรจะไปไหนแล้วรีบปิดไปไหนล่ะ
ขึ้นห้องแล้วนอน
นอนเลยเหรอนี่เพิ่งจะกี่โมงเองเนี่ยเพิ่งจะกี่โมงเอง <laughs> ดูความหื่นนะคะทุกคนเอาปิดคลิปก่อนเร็วปิดคลิปไงดี
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกันครับ
เดี๋ยวทำไมพูดลัดตัดตอนจังเลยจะรีบไปไหนเนี่ยจะรีบไปไหน
รีบรีบตอบรีบ
<laughs> โอ้ยดูความหื่นนะคะทุกคนดูความหื่น
เร็วปิดแล้ว
อย่าเพิ่ง <laughs> โอเคค่ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ปังด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคนจัดการสามีก่อนนะคะ เอิญ